ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะครับผม วันนี้ก็จะมาสรุป ตัวละครกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม เป็นตัวละครไม่ limit นะครับผม สามลูกน้องของบาลากันนะครับผม ก็คืออาบิรามะ ฟินดอร์ แล้วก็ นิเก้นะครับผม เป็น3ตัวละครใหม่นะครับผม ไม่ limit นะครับผม ที่จะมาในวันที่ 16 เดือนนี้นะครับผม เดือนกุมภาพันธ์ครับผม ตอนบ่าย 2นะครับผม <coughs> ตัวละครก็จะมีอยู่ ประมาณนี้นะผม ก็คืออาบิรามะนะครับผม เป็นสาย ตีปกติระยะไกลนะครับผม ที่มี skill มาก็คือเพิ่ม ความแรงการโจมตีปกติอีก 30% นะครับผม ตั้งต้นพลังโจมตีมาได้ประมาณ 792 นะครับผม ค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ killer เอสปาด้านะครับผม <coughs> มาดู skill อาบิกันนะครับผม ลิงก์ก็ เป็น normal attack damage 30% นะครับผม ตัว top นะครับผม ตัวลิงก์ top อันใหม่นะครับผม ที่ต่อจากเบียคุยะนะครับผม เบียคุยะก็ 30 นะครับผม อาบิก็จะมี ตีแรงขึ้น 60% นะครับผม มีความแรง skill อีก 50% มีทะลุกาดนะครับผม ตีแรงขึ้นในกิลอีก 30% นะครับผม แล้วก็มีฮิตตีปกติอีก1นะครับผม มี super armor ด้วยนะครับผม แล้วก็มี passive team ของ สีเขียวนะครับผม อลันคาสีเขียวจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับผม แล้วก็ตัวตีไกลได้ damage อีก 10% ในกิลนะครับผม ในกิลบวกอีก 30 เลยนะครับผม ก็คือตัวนี้ก็คือตีกิลแรงขึ้น 80% นะครับผม ของเอสปาด้านะครับผม ค่อนข้างดีนะครับผมตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ผมไปดู skill มาใช้ได้ผม ก็ดีแหละครับผม แต่ว่า มันเป็นตัวละครไม่ limit เนาะผมก็ไม่ได้นำให้เปิดสักเท่าไหร่นะครับผม มันออกจากตั๋วลุงตั๋วอะไรได้เนาะ ต่อไปก็ฟินดอร์นะครับผม ฟินดอร์เป็นตัวตีระยะไกล ตีปกติอีกแล้วนะครับผม แล้วก็ทุก skill มีผล slow นะครับผม ตั้งต้น Attack มาที่ 779 นะครับผม ถ้าเทียบแต่กับตัวเมื่อกี้ก็ น้อยกว่าไปเยอะเลยนะครับผม ลิงก์ก็จะเป็นลด damage 20% นะครับผม มี skill ติดตัวก็ทะลุหลบ Hollow 100% นะครับผม มีกันติดแข็งแล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นอะไรผมน่าจะเป็น buff ของ slow หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมอันนี้ ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมแต่ผมไปดูมาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ น่าจะติด slow ทุกๆ5วินะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ส่วนอาบิก็จะมีตีแรงขึ้น 20% แล้วก็ความแรง skill 30% มีเพิ่มความแรง ulti เอ้ยใช่ดินี่มีความแรง ulti 20% แล้วก็ มีเพิ่มระยะเวลาการติดสถานะ 5 วินะครับผม super armor มีทะลุการ์ด แล้วก็มี เพิ่มกระพริบตาอีก1ครั้งเนาะ มีเพิ่มฮิตตีปกติเนาะอีก1เนาะ <coughs> ส่วนตัวผมไปดู skill มาผมไม่ค่อยชอบฟินดอร์เท่าไหร่นะผม มันเฉยๆมากเลยผมว่า น่าจะเป็นตัวเอาเป็นตัวบอสในหออีกนั่นแหละครับผมมันค่อนข้างกระจอกนะผมว่า ใครชอบกินฟินดอร์ก็ขออภัยด้วยนะครับผมพูดตาม skill ของตัวละครเนาะ มันค่อนข้างอ่อนไปหน่อยเนาะผมว่า จะตีแรงก็ไม่สุดจะ skill ก็ไม่สุดเนาะไปไหนก็ไม่ได้ผมก็เอาไปลิงก์ให้สีม่วงอย่างเดียวเนาะลิงก์ให้ปู่เนาะ 20% เนี่ย <coughs> ใครจะเอาไปเล่นก็ได้นะแต่ว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทางหน่อยเนาะทะลุหลบ hollow เนาะ น่าจะเป็นพวกไอ้ดันฮงยคุเนาะที่มันจะมีทะลุหลบนะ กลางเดือนนี้น่าจะมีนะผมฟินดอร์น่าจะได้ใช้เนาะ แล้วตัวต่อไปก็คือนิเก้นะผมนิเก้เป็นสาย ตีใกล้นะผม เป็นสายตีใกล้ skill เนาะ ที่มี skill ใหม่ก็คือ โอ้ติดตัวด้วยนะเป็นอาบิสิต้องไม่ใช่ติดตัวอาบิเนาะ drop โอกาส drop คิตตันกับจีเวลเพิ่มขึ้น 50% ตัวนี้แจ่มนะ เป็นตัวที่เอาไว้เล่นโดยเฉพาะเนาะเอาไว้ลง ใครเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากเลยตัวนี้ ใครแบบต้องการคิตตันจีเวลเยอะๆอย่างพวกผู้เล่นใหม่พวก อันนี้ได้นะครับผมใช้ได้พวกอยากเก็บ ทรัพยากรเนาะ ตั้งต้น ในดันวิญญาณมาที่831เนาะค่อนข้างเยอะนะครับผม Killer Human นะครับผม เฉพาะทางแล้วตัวนี้ มีลิงก์ skill ก็เป็นลด cooldown 12% นะแล้วก็มี skill ติดตัวมี ฟื้นฟูพลังชีวิต 20% ทุกๆการผ่านนะครับผม การผ่านหน้านะครับ 1 ครั้งเนาะ ทั้งทีมด้วยนะ โอ้ ฟื้นฮิวให้ทั้งทีมด้วยนะครับผม 20% ดีแล้วอันนี้ดี ส่วน skill นะครับผมก็มี ตีแรงตีปกติแรง 40% เพิ่ม hit skill อีก1นะครับผม เพิ่มการพริบตาอีก1เนาะ มีตีทะลุ มอนพวกมุดนะครับผม พวกไอ้นินจาทั้งหลายแหล่เนาะ แล้วก็ skill เด็ดก็คือ drop คิตตันกับ ไอ้นี่จีเวลเพิ่มขึ้นอีก 50% เนาะ มีเพิ่มความแรง skill อีก 60% ความแรง ulti อีก 60% นะครับผม แล้วก็มีทะลุกาด แล้วก็ มีโอกาส drop หยดน้ำสีแดงนะครับผมอีก 30% นะครับผม ตัวนี้ฟาร์มล้วนๆเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวฟาร์ม โคตรดีนะครับผม ดีมากเลย เหมาะกับผู้เล่นใหม่เนาะ ใครผู้เล่นใหม่ก็เปิดให้ได้ตัวนี้นะครับผม มันจะฟาร์มอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับผมว่านะ ใครขาดอันนั้นขาดลิงก์คิตตันอะไรเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าอันนี้ตอบโจทย์มากเลยตัวนี้สุดยอด <coughs> ส่วนใต้ตู้ ไม่ limit สักตัวนะครับผม ก็ดีแค่แถวบนเนาะแถวล่าง สองตัวล่างก็ได้อยู่นะครับผม แต่มันเก่าไปมากเลย แต่นานาโอะได้อยู่นะ นานาโอะสายฟาร์มเหมือนกันเนาะ สตาร์กก็เฉยๆนะ นอยทอร่านี่ลงหลายงานได้นะครับผม เป็นพวกลง ไอ้ฮงยาคุ ดันฮงยาคุ หอคอยเล่นได้หมดเลยนะครับผม เนลนี่ตัวตีกิวเนาะ ส่วนตัวล่างก็นั่นแหละ 2 ตัวนี้ก็โยริจิก็ลิงก์ไอเซนก็พอเล่นได้ครับผม เฉพาะทางเหมือนกันตัวนี้เป็นกัปตันคิลเลอร์ฮอนโลเฉพาะทางเนาะ แต่มีตัวอื่นมาแทนละตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วครับผม ส่วน rate ก็ 4.5 1.5 นะครับผม ดูด rate 1.5 นะครับผม ไม่ดีแล้วผมว่าตู้นี้ไม่แย่เลยผมว่า ตู้แย่นะ แต่ตัวแม่งดีอยู่ ตัว3ตัวดีอยู่ น่าจะเป็นตัวระดับกลางหมดเลยนะผม ไม่ได้เก่ง ส่วนฟินดอนนิคอนไปทางอ่อนเลยนะผมว่า ไม่สุดสักทางเลยผมว่ามันเฉยๆมากเลย มันเอาลงเฉพาะทางมากกว่า ใครอยากลงผ่านฮงเยคุง่ายๆเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ไป โอเค ส่วนไอ้นี่ก็กิวจ๋าเลย อาบิรามะนี่ตัวกิวจ๋าเลยนะครับผม ตัวตีโปรติกิวนะครับผม ดีนะผมว่าตัวนี้ดี กับตัวล่างก็ดี ไอ้นิเก้เนี่ยดี <coughs> ส่วน ข่าวอื่นๆก็จะมี ตู้ซาราคินะครับผมรวมมิซาราคิเคปาจินะครับผมใครไม่มีก็ไปเปิดได้นะครับผม ตู้นี้ก็โอเคนะผมว่า โอเคกับตู้ตะเกียะ เหลือตั้ง 5% เลยนะเนี่ยดูดิ ผมว่าใครจะมาเปิดตู้นี้ดีกว่านะผมว่า แล้วก็มีตัวดาวแดงใหม่เนาะ ผมเพิ่งดาวแดงไปไอดีหลักนี่ครบเลย3คนเนี่ย ใครไม่ไปดาวแดงก็จัดการนะครับผมเพชรฟรีครับผมตัวละ75เพชรเลยนะครับผม ลิงก์ใหม่มาดีแทบทุกคนเลยนะผมว่า โดยเฉพาะโอมาเอดะนี่ตัวฟาร์มเลย ของดีของดี ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะมีวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะที่เขาจะประกาศ พวก ดันของมันเนาะดัน point ของมัน ก็เห็นว่ามี ไอ้พวก ตัวโบนัสนี่คนมีน่าจะค่อนข้าง เยอะอยู่นะผมว่า มี เคราคุพันปีโทชิโร่พันปีมีอะไรอีก มีไอ้นี่หรือเปล่าโยรุอิจิปะตัวเก่า OG เนาะ OG โยรุอิจิเนาะแล้วก็มี ใครอีกอะโหเยอะเยอะนะผมว่ามันเป็นตัวเก่าด้วยเนาะ แต่ก็ใครไม่มีก็ไปเปิดหาตัวใหม่นะครับผมมันเพิ่มโบนัสเหมือนกันเนาะ ส่วนผมก็ไม่มีโทชิโร่พันปีแค่ตัวเดียวนะผมตัวอื่นมีหมดเนาะยกเว้นตัวใหม่ด้วย3ตัวกลางเดือนที่ผมขอข้ามนะผมไม่เปิดนะผมเพราะว่า ไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันเนาะผมไม่ค่อยใช้ด้วยเนาะ3ตัวเนี้ย ผมตอนนี้ผมมีนี่ไงไอเซนเนี่ยลงทุกด่านเนาะ <laughs> ผมพูดจริงนะเนี่ยไอเซนนี่คือลงทุกด่านเลย ผมก็ลงอันนี้แหละครับผมเอาลงอันนี้ไปเรื่อยๆเนาะฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มสีไปเรื่อยๆมันก็แจกหลายสีด้วย ดัน point ผมว่าคุ้มนะผมว่ามันแจกหลายอย่างมันได้อะไรหลายอย่างด้วยเนี่ยมันแจกเนี่ยดูดิ เยอะแยะผมว่า ผมใช้ไอเซนดีกว่าเนาะผมไม่เปิดดีกว่า รอสิ้นเดือนตัวไหน จำๆเด็ดๆผมก็จะมาเปิดให้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ขอตัวไปฟาร์มเพชรอะไรก่อนนะครับผม ถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มผมก็จะมาบอกเพิ่มเติมให้นะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับผม สำหรับกลางเดือนนี้ผมขอข้ามนะครับผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ